ที่แปลงมะเขือเทศที่เราพ่นไปเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ
เราทำอย่างนี้ได้
วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ พี่เวทคะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา มันเห็นชัดเลยเนาะ
ผมคิดว่า
ครับ แปลว่าตื่นตัวขึ้นมาขนาดเลยอะ
แปลงต่อตัดต่อไปกะว่าถ้า
ใช่
ติดตามมากผมกะว่าจะ
แต่ว่ามันก็มีเป็นบางโรคที่ยังไม่ได้แก้ชีวิตมัน
ขอซื้อต่อเพราะว่า
ค่ะ ยังต้องพ่นต่อเนื่อง
ครับ
เจ้าของเดิม
เนาะ
แน่นละ
ค่ะยังต้องพ่นต่อเนื่องต่อไปนะคะ
คนที่ เปิ้นเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่านาโนยีนพลัสของเราเป็นตัวช่วยฟื้นฟูของ
แล้ววันนั้น แฟนแกมาขอผมเป็น
ลำต้นด้วยนะคะ ในพวกของ
เพราะว่าพื้นที่ข้างเคียงครับเขาถามผมว่า
โรคที่กำลังระบาดอยู่พวก ไวรัสใบเหลืองอะไรพวกนี้นะคะกับโรค
จะเอาไปทำไง ถ้า
โรคเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวเขียวเนาะ
มีคนดูแลอาจจะ
เขียว
ค่ะ
ขายได้
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักตกชุกแล้วก็พื้นดินมันแฉะมันก็จะเกิดการระบาดนะคะเพราะฉะนั้นยีนพลัสตัวนี้จะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูเซลล์
แต่ เขาจะไปเจรจากับแกอยู่ ประมาณกี่ไร่
ฟื้นฟูลำต้นของพืชนะคะ ให้เขามีภูมิต้านทาน แล้วก็ถ้ามีการระบาดหนักเนี่ย เราสามารถฉีด ไอตัวยาที่ กำจัดโรคนี้ควบคุมด้วยนะคะ ผสมกันพ่นก็จะได้เห็นผลได้มากขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะมาเยี่ยมแปลงเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะพี่เวชขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
การเปลี่ยนแปลงของเขาดอกออกเต็มหมดเลยนะครับ นี่ฮะ จาก ที่จะไปรอดไม่รอดไม่แลไม่แลแล้วนะฮะตอนนี้เขียวกลับมาแล้วใบเหลืองหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ เป็นแต่ยอดดอกออกมานะฮะมีแต่ดอก ออกมานะตอนนี้เราก็จะเห็นภาพชัดๆเลยนะฮะ นี่ นะ ดอกเพียบเลยนะใบเหลืองหายแล้วนะครับ การดูแลก็ นะฉีดแค่ไม่16ที่เรามาฉีด15 16นะฮะกรกฎานี้ประมาณ20 23 24วันนี้ฮะประมาณนี้ฮะก็ประมาณอาทิตย์กว่า นะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ เห็นภาพชัดนะครับ อย่างน้อยก็ดอกแตกหมดแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บดูผลอีกทีนึง ว่าเป็นยังไงนะฮะอย่างน้อยก็ใบ ฟื้นฟูขึ้นมาหมดแล้วนะครับ